อืมยังไม่ได้ยังไม่ได้ใส่เออระหว่างที่อืม
เห็นไหม อ่าเพราะแกไม่แน่ใจแกจะไม่เก็บ
อืมตอนนี้ถอนไปถอนตังค์ไปแล้วเนาะ
ชวนคุยเรื่อง เรื่องปลอม
นี่เมื่อน่ะเพิ่นมาซื้อโอ้ยชี้กองเดียวเมียบ่ขายให้โอ้ยเจ้าแบ่งพันมาซื้อคนสิบห้าบาทนี่นะเราเลยบ่ทอน
คือผมตอนแต่ผมผมบอกบอก
เขาเขามาซื้ออะไรที่ยังไงละ
เออ
อ่าแล้วเราคนซื้อคนไหนพี่
คนนี้
อ๋อ
ถามที่มาที่ไปก็ไม่บอก เออ
ก็ได้บอกง่ายๆครับ
ถามเพิ่นอยู่เอามาแต่ใส่เพิ่นยังแน่เห็นบอก
ผมก็รู้ว่าได้มาจากแบบ แบบไหนจำนวนแบบไหนนะไอ้ผมก็อธิบายยากนะครับ มันเงินหมุนเวียนกันสีนะครับ เงินแบ่งเดียว
เจ้า เจ้าไปซื้อของกันบ่เนี่ย
ซื้อนะครับ
ไปแล้วไปบัตรประชาชนมึงดู
บ่มีครับบ่ได้เอามาครับ
เออเบิ่งบ่ทันรู้เห็นได้ไหน
เออ
หมอก็ฮู้ว่าแบ่งปลอมผมเบิ่งนี่ก็ฮู้ว่าแบ่งปลอมยังเอามาซื้ออ้าว
งั้นน่ะผู้เสียหายมันสิเว้าได้เบิดนะครับผมไม่บอกบ่เซ็นก็
ปลอมครับมันมันบ่เนียนปานใดนี่เนาะ
เออ
คือกระดาษนี่
ใครสูงเลย
เดี๋ยวไปสอบอยู่ข้างในไปแล้ว
ไปเอาไปครับ
เดี๋ยวพี่ก็ตามไปนะครับ
อันนี้ครับ
แล้วแล้วใครให้มาเนี่ยเงิน
ตัวนี้นะครับได้มาจากเพื่อน
เพื่อนเพื่อน
อยู่หน้าไปสื่อของมาก็มูมูให้มากอะว่าเงินมันเงินมันครับมันกลับไปก็มากลับไปก็มาได้มานะครับ
อ่า เอาดีๆเอาดีๆพูดดีๆ ตรงๆเลย
พูดตรงๆนะครับคือ
อ่า
ก็ได้จ่ายแบบซื้อจ่ายธรรมดานี่แหละครับ
อ่า
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
ครับ
ความหมาย
อืม
คือผมไปส่งของเขาให้มา มันตังค์มันหมุนเวียนนะครับ
อ่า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 
มันก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่ามาจากไหนครับ
อ๋อ
ครับแค่นี้
แล้วแล้วพี่มาซื้ออะไรฮะ
ไปซื้อบุหรี่ครับ
อ๋อซื้อบุหรี่
นมกับน้ำครับ
อืมอืมอืม
เจ้าไม่เห็นเล่นเนี่ยเจ้าก็ฮู้
ได้มาวันไหนจำได้ไหมพี่
อืมมีแบงค์เดียว
ได้มาแบงค์เดียว
ครับมีแบงค์เดียวเลยครับ
เออได้ได้มาวันไหนพี่จำได้ไหม
ก็ได้มาเมื่อเช้าเนี่ยครับ ก็กับเพื่อน
อ่า
ก็ซื้อจ่ายของกันเนี่ยครับความหมาย
อ่าอ่า
ผมก็อธิบายยากเหมือนกันครับ
ครับ.